หนึ่ง สอง นู่นคันที่สามครับ โอ้ จวดเป็นจวดเลย เอา เดี๋ยวคลิปนี้ดู Newholland 6640ก่อนครับผม สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทางช่อง YouTube ทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนาย Thanakon Channel ครับผม ลงผาน3น่าจะไถบุกเบิกรอบที่2ครับผม ดูจากสภาพหญ้าแล้ว อุ้ย6640 6สูบเอ้ย4สูบครับขออภัยโอ้ย คลิปแรกนะที่ได้ถ่าย640ครับ อ่ะนู่น คูโบต้ากับ Newholland ไล่หลังกันไปแล้วโอ้เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวชม คลิปนี้ขอ ชม Newholland 640นะครับผม Newholland 6640 2 เพลา ทีมงานอะไรนะเดี๋ยวดูก่อน เห็นแวบๆในเสื้อแก อ๋อ สวัสดีครับผมสวัสดีไปยังทีมงานซับอินันด้วยนะครับ มาจากทางบ้านโคกสว่างหรือเปล่าโคกสำราญโอ้จำผิดแล้ว ขออภัยด้วยนะครับมาจาก บ้านโคกสำราญครับผม โอ้มาไกลอยู่นะ อ่ะมารับชมกันเลยครับผม มีเทอร์โบไหมนี่เสียงวิดวิด บรรยากาศฝนตกปล่อยๆครับ ไถ เก็บมุมนี้ครับ อ่ะเหลือนิดนึงครับ ถอยดึงถอยดึงอย่างเดียวครับผม ใหญ่บึกบึนฟอร์ดนี่ใหญ่จริงๆครับ มาแล้วครับผม โอ้เสียงนิ่มมากเลยฮะ เครื่องยนต์4สูบ หลังคาฟอร์ด ข้างรถ Newholland มาครับเดี๋ยวพี่แกก็ถอยมาแล้ว ลงหางกวนครับ โอ้ จานก็ใหญ่ครับ ไม่กี่รอบก็เสร็จแล้วครับ หางบุกเบิงหาง3โค้ง3เอ้ยคล่องตัวอยู่นะครับเห็นใหญ่ๆแบบนี้6640เกียร์กลาง แน่แป๊บเดียวจะเสร็จแล้วครับ โอ้ย นี่ แม่ เสียงเหมือนไม่ได้ออกแรงเลยครับ รากนิ่มๆ นะ เดี๋ยวจะพาดูการสาดดินสักรอบนึงครับ โอ้สั้นไป อ่ะเดี๋ยวซูมมาก็ได้ครับ ดูครับดู ลากสบายสบายสมกับเป็นพี่ใหญ่จริงๆครับ โอ้ดินนิ่มๆครับ อ่ะจะเสร็จแล้วครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากท่านผู้ชมทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องนาย Thanakon Channel ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ